สามีก็กำลังจะกลับเข้าบ้านหลังจากที่แอบภรรยาหนีเที่ยวตามประสาผู้ชายนะ แต่ก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะเห็นรถพยาบาลรถตำรวจมีหน่วยกู้ชีพเต็มบ้านวุ่นวายไปหมด เมื่อสอบถามถึงได้ความว่าภรรยาของตนเองเนี่ยได้ต่อสู้กับคนร้ายจนคนร้ายเนี่ยอาการปางตายสามีมองเห็นภรรยายืนตัวสั่นงันงกอยู่ ก็รีบเข้าไปปลอบใจแล้วก็บอกว่า ที่รัก คุณนี่เก่งมากนะ อะไรนะที่ดลใจให้คุณกล้าหาญเช่นเนี้ย ภรรยาก็ตอบด้วยเสียงอันสั่นเทาบอกว่าโธ่ กูนึกว่าเป็นมึงกูเลยซัดเต็มเหนียวเลย ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับมีชายชาวอินเดียป่วยหนักใกล้จะตายอยู่คนหนึ่ง เขาก็ได้เรียกภรรยาและก็ลูก3คนมาสั่งเสียแล้วก็ขอให้คุณหมอนี่ช่วยเป็นพยานให้ด้วย ชายชราก็บอกกับลูกว่า เจ้านี่เป็นลูกคนโตเอาทุกตารางนิ้วของสีลมและสาทรไปส่วนเจ้าคนกลางเนี่ย เอาที่สำเพ็งและก็เยาวราชนะส่วนเจ้าคนเล็กเนี่ยแกก็เอาที่นานาไปจนถึงเอกมัยเลยพอคุณหมอได้ยินดังนั้นคุณหมอก็ถึงก็ตกใจก็หันไปคุยกับภรรยาของคนไข้ว่าโอ้โห ในห้างนี่รวยที่ดินเป็นหมื่นล้านเลยนะเนี่ย ภรรยาของคนไข้ก็อมยิ้มแล้วก็ตอบว่า เปล่าหรอกค่ะมันเป็นเส้นทางการขายถั่วในครอบครัวของเรานะคะณโรงเรียนแห่งหนึ่งในเวลาพักเที่ยงเด็กชายคนหนึ่งก็เดินตรงดิ่งมายังครูแล้วก็พูดกับคุณครูว่าคุณครูครับผมมีเรื่องจะฟ้องคุณครูครับ คุณครูก็บอกว่าอ้าวจะฟ้องอะไรอีกแล้วโอ้ให้ครูกินข้าวก่อนได้ไหมนักเรียนก็บอกว่าได้ครับ พอครูกินข้าวเสร็จครูก็เรียกเด็กคนนั้นมาบอกว่าอ้าวกินข้าวเสร็จแล้วมีอะไรจะฟ้องนะบอกมาสิ นักเรียนก็บอกว่าอ๋อคือว่าข้าวที่คุณครูกินตะกี้นะครับหมามันเลียแล้วนะครับคุณครู หลังจากที่พาลูกสาวชาวบ้านก็หนีไปนะ ชายหนุ่มคนหนึ่งก็ได้พาลูกสาวนั้นกลับมาขอขมาพ่อ พ่อก็เลยพูดขึ้นว่าอ้าวแกต้องรับผิดชอบลูกสาวฉันนะเว้ยแกเนี่ยได้เสียกับลูกสาวฉันกี่ครั้งแล้วไอ้หนุ่มก็ตอบเบาๆ10 ครั้งครับคุณพ่อ พ่อตาก็บอกว่าเฮ้ยแกต้องแต่งงานกับลูกฉันนะเว้ยสินสอด 10,000 บาท หนุ่มคนนั้นก็พูดกับพ่อตาว่าโอ้พ่อครับผมเนี่ยมันจนไม่ค่อยมีตังค์หรอกลดค่าสินสอดหน่อยได้ไหมพ่อตาก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ถ้าแกหาเงินมาไม่ได้ฉันจะเอาแกเข้าคุก ชายหนุ่มคนนั้นก็เลยจำยอมต้องไปหาเงินมาแต่งงานเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกไอ้หนุ่มคนนั้นก็พาเมียพร้อมกับลูกชาย2 ขวบ มาเยี่ยมพ่อตาพ่อตาก็ต้อนรับด้วยความดีใจที่เห็นหลานแหละครับพูดกับลูกเขยว่าเฮ้ยไอ้ลูกชายแกเนี่ยมันก็น่ารักนะเว้ยชื่ออะไรวะชายหนุ่มก็เลยตอบขึ้นด้วยน้ำเสียงที่กระแทกกระทันว่าทีละพันครับ มีเด็กชายอยู่คนหนึ่งเก็บตะเกียงได้ก็เห็นว่ามันเป็นตะเกียงเก่าก็เลยเอามือถูถูถูเพื่อที่จะทำความสะอาดมันน่ะ ทันใดนั้นก็มียักษ์ปรากฏกายขึ้นมามันก็พูดกับเด็กว่า ฮ่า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 เจ้าเป็นผู้ปลดปล่อยข้า ข้าจะให้พรเจ้าหนึ่งข้อ เด็กคนนั้นก็ว่าเอ๊ะทำไมได้น้อยจังละยักษ์ยักษ์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าเรื่องมากจะเอาไหมล่ะ เด็กก็เลยบอก งั้นผมขอม้านิลมังกรหนึ่งตัวก็แล้วกัน ยักษ์ก็บอกว่าเฮ้ยจะได้ที่ไหนแล้วขอในสิ่งที่มันเป็นไปได้หน่อยสิแบบนี้ใครจะหาให้ได้ล่ะฉันเสกไม่ได้หรอกเด็กก็เลยพูดว่างั้นผมขอให้ประเทศไทยนั้นมีแต่ความสงบสุขให้ประชาชนในประเทศมีแต่ความร่ำรวยขอให้นักการเมืองมีแต่คนซื่อสัตย์ไม่มีคนคดโกงขอให้ยักษ์ก็เลยบอกว่าเอาพ่อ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 เดี๋ยวมานี่มังกรใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะเสกให้แล้วกันไอ้เรื่องที่ขอมาเมื่อกี้ฉันทำไม่ได้หรอก มีคนขับรถให้เจ้านายคนหนึ่งชื่อว่าหมาน แกก็เก่งเรื่องผู้หญิงมากจนถึงขั้นว่าเจ้านายเนี่ยต้องเอ่ยปากถาม เฮ้ยหมาน เอ็งน่ะมีเคล็ดลับอะไรวะทำไมผู้หญิงถึงได้หลงไหลแกนักอ่ะ นายหมานก็ตอบไปว่า โอ้ง่ายๆเองเจ้านาย ก่อนที่ผมจะมีอะไรกับผู้หญิงอ่ะ ผมก็จะเอาของผมนี่แหละ เคาะที่หัวเตียงดังๆ3 ครั้ง รับรองนะเจ้านายผู้หญิงนี่ติดตึมเลยอ่ะ ในคืนนั้นเอง เจ้านายก็กลับบ้านไปอาบน้ำอาบท่าอย่างดีแล้วก็แอบย่องเข้าไปในห้อง แล้วก็เอาไอ้นั่นน่ะมาเคาะที่หัวเตียง3 ครั้งปักปักปักภรรยาก็ งวงเงียงเงียครึ่งหลับครึ่งตื่นแล้วก็พูดออกมาว่า นั่นหมานเหรอคะ ยมบาลได้เปิดประมูลซ่อมแซมประตูนรกที่มันชำรุดอยู่ ก็มีนายช่าง3คนเป็นผู้มาเสนอ คนแรกเป็นช่างชาวอินเดีย บอกว่า อินิฉันขอแค่ 3,000 ทุกอย่างจะเรียบร้อย ขอเป็นค่าวัสดุ 1,000 แล้วก็เป็นค่าแรงอีก 1,000 และกำไรของฉันอีก 1,000 คนที่สองเป็นช่างเยอรมันก็บอกกับยมบาลว่าไอ้ขอ 6,000 เป็นค่าวัสดุ 2,000 แล้วก็ค่าแรง 2,000 ไอ้ขอกำไร 2,000 คนที่สามเป็นช่างไทยก็บอกกับยมบาลว่า งานนี้ผมขอแค่ 9,000 ผมจะแบ่งให้ท่านยมบาล 3,000 ส่วนผมขอ 3,000 ส่วนที่เหลืออีก 3,000 ผมก็จะเอาไปจ้างช่างอินเดียคนนั้นมาทำงานให้ท่าน ยมบาลก็ทุบโต๊ะเปี้ยงบอกว่าเอาไป ไทยชนะการประมูลในครั้งนี้ สามีภรรยา ก็มาเดินช้อปปิ้งที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่ง พอมาถึงก็ได้แยกย้ายกันนะเดินช้อปปิ้งตามแต่ใครจะชอบแหละ ภรรยาก็ไปช้อปปิ้งได้หิ้วของพะรุงพะรัง เสร็จแล้วก็โทรหาสามีบอกว่านี่เธอหายหัวไปไหนเนี่ยฉันเดินหาเธอตั้งนานแล้วนะ สามีก็บอกว่า นี่ที่รักเธอจำร้านเพชรได้ไหมเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยที่เธออยากจะได้แหวนเพชรน่ะแล้วฉันก็สัญญาว่ามีตังค์เมื่อไหร่ฉันก็จะซื้อให้นะ พอภรรยาได้ฟังดังนั้นก็ถึงกับน้ำตาคลอแก้มแล้วก็พูดด้วยเสียงสั่นเครือว่า จำได้ค่ะ สามีก็บอกว่าเออดีแล้วที่ฝั่งตรงข้ามร้านเพชรน่ะมันจะมีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่ง ฉันก็นั่งกินกาแฟอยู่ที่นี่แหละ สามีภรรยาคู่หนึ่งก็รักกันมาก แต่สามีนั้นก็ได้ตายจากไปภรรยาก็เอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายเสียใจ ทุกวันก็จะมานั่งเฝ้าหลุมศพสามีพร้อมด้วยพัดหนึ่งอัน ก็คอยพัดอยู่ที่หลุมศพสามีนั่นแหละ พระที่วัดก็ได้พูดขึ้นว่า ตัดใจเสียเถิดโยม พัดไปน่ะสามีโยมก็ไม่รู้สึกเย็นหรอก หญิงคนนั้นก็จึงได้เอ่ยขึ้นว่า สามีสั่งไว้ก่อนตายค่ะ ถ้าหลุมศพไม่แห้งห้ามเอาผัวใหม่ ก็มีคุณลุงคนนี้นะครับแกก็ยืนอยู่ริมถนนเปลี่ยวๆมืดๆคนเดียว ในมือก็ถือถุงกับข้าวอยู่ มีรถพลเมืองดีเขาก็มาจอดแล้วก็รับคุณลุงขึ้นรถไปเพราะกลัวว่ารถจะชน คิดว่าคุณลุงคนนั้นน่ะแกน่าจะเดินหลงทางมา ก็จะพาไปหาตำรวจที่สถานีตำรวจโน่นก็พามาถึงสถานีตำรวจแล้ว ตำรวจก็สอบปากคำสอบถามคุณลุงว่าคุณลุงครับบ้านคุณลุงอยู่ที่ไหนหรอครับพอจะจำได้ไหมครับ คุณลุงก็เลยตอบกลับไปว่า ฉันก็จำได้นะสิบ้านฉันก็อยู่ตรงที่ไอ้หมอเนี่ยแหละที่มันรับมาฉันกำลังยืนรอพระจะใส่บาตรไอ้นี่ก็มาจากไหนก็ไม่รู้ก็พาฉันมาหาตำรวจนี่แหละ ก็มีกระถาชายนายคนหนึ่งนะครับ ก็มอบตัวกับตำรวจหลังจากที่ได้ยิงภรรยาบาดเจ็บสาหัส ตำรวจเขาก็สอบสวนถึงสาเหตุของการยิง ตำรวจก็ถามว่ายิงเมียทำไมเหรอ ชายคนนั้นก็ได้ตอบว่า คืองี้กับหมวด เมื่อวานตอนบ่ายอ่ะ ผมกลับบ้านเร็วเห็นเมียนอนอยู่บนเตียง ผมก็นึกถึงเรื่องขำขันได้ก็เลยเล่าให้เมียฟัง แต่เมียผมมันไม่ขำนะครับตำรวจว่าเมียไม่ขำคุณถึงก็ยิงเมียเลยเหรอชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่ครับเมียมันไม่ขำแต่ไอ้ผู้ชายที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันขำขึ้นมานะครับผมก็เลยต้องยิงมัน